ของประกันโควิดก็ยังมีปัญหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ คราวนี้ไม่ได้เป็นปัญหามาจากบริษัทในเรื่องของการจ่ายประกัน แต่ก็เป็นปัญหาในกรณีที่พยายามจะหลอกลวงเคลมประกัน ทางเลขาธิการคปภ.จัดตั้งทีมกฎหมายไปสอบกรณีที่มีการโพสต์ออนไลน์บอกจะจ้างเด็ก entertain ที่ติดเชื้อโควิด -19 เพื่อเอาไปเคลมประกันโควิดนะคะ ถ้าพบผิดจริงก็จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ กรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในสื่อสังคมออนไลน์ ประกาศจ้างเด็ก entertain ขอเป็นเด็กเอ็นที่ติดเชื้อโควิดเท่านั้น แล้วก็ต้องมีผลตรวจ ATK ยืนยัน เพราะว่า จะเอาไปเรียกร้องเงินประกันภัยจากบริษัทประกันภัย เรื่องนี้นายสุทธิพลชวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยก็บอกนะคะว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายฉ้อฉลประกันภัย และเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยจึงได้ส่งทีมกฎหมายและคดีเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง และพบตัวผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วค่ะ พบด้วยว่าผู้โพสต์มีการเอาประกันภัยโควิดกับบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งด้วยคปภ.จะเร่งตรวจสอบและหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขณะที่การกระทำของผู้โพสต์ข้อความนี้ถ้าเกิดเข้ากรณีการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตก็จะไม่ได้รับเงินตามกรมธรรม์ประกันภัยนะคะและอาจถูกดำเนินคดีกรณีเข้าข่ายเป็นการฉ้อฉลประกันภัย เลขาธิการคปภ.ย้ำเตือนประชาชนบอกว่าถ้าทำประกันภัยแล้วและเข้าไปเพื่อเสี่ยงหวังให้ติดเชื้อเพื่อหวังเงินเคลมประกัน ถือเป็นความเสี่ยงที่บริษัทประกันอาจจะอ้างเหตุไม่จ่ายสินไหมทดแทนได้ เพราะว่ามีเจตนาจงใจใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต หากมีหลักฐานเข้าข่ายฉ้อฉลประกันภัยก็จะมีความผิดอาญาโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ